นักบอลชีวิตพังทลาย ทุกคนจำตำนานฟุตบอลโรนัลดินโญ่ได้ไหมครับ ครั้งหนึ่งเขาคือเทพลูกหนังที่ทุกคนทั่วโลกหลงรัก ซึ่งโรนัลดินโญ่ที่เกิดมาในสลัมที่บราซิล สามารถขึ้นไปคว้ารางวัลฟุตบอลบอลลงดอร์เคยมีทรัพย์สินมากกว่า เก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และรับค่าเหนื่อย สามแสน ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ แต่ชีวิตหลังเกษียณหลังแขวนสตั๊ดของเขา มันเรียกว่าพลิกเลยครับ เงินในบัญชีอ่ะไม่ถึง สามร้อย บาท เพราะไม่นานหลังจากเกษียณเขาก็มีทั้งถูกฟ้อง ถูกปรับ ถูกยึดทรัพย์สิน คือมันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เขายังเล่นอยู่แหละครับเขาเคยมีดีลสปอนเซอร์กับโคคาโคล่าที่แจกเขาปีละ เจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ แต่เขาดันไปถือเป๊ปซี่ออกสื่อทำให้โค้กแบบยกเลิกสัญญาทันที คือเงินหายไปงั้นๆน่ะ แล้วระหว่างที่เขาเล่นอยู่เขาก็จะปาร์ตี้บ่อยมาก ปาร์ตี้หนักจนสโมสรต้องใส่ clause หรือว่าเงื่อนไขว่าเขาสามารถเที่ยวได้แค่อาทิตย์ละ สอง ครั้งเท่านั้น ลงในสัญญา เพื่อนร่วมทีมเคยเล่าให้ฟังว่าโรนัลดินโญ่เคยหายไปทั้งอาทิตย์ไม่มาซ้อมเลย แล้วก็มาแค่วันแข่งทำให้เขาร่างกายเริ่มแย่ บาดเจ็บบ่อย เพราะไม่ได้ดูแลร่างกาย ไม่ได้ซ้อม หลุดทีมชาติฟุตบอลในปี สองพันสิบ ของบราซิล และถึงแม้จะพยายามกลับมาก็ไม่สามารถคืนฟอร์มได้ จนในปี สองพันสิบห้า เขาย้ายกลับมาเล่นที่บราซิล แต่ก็ไม่ perform ก็เลยถูกตัดสัญญาภายในแค่ สอง เดือน และถึงแม้โรนัลดินโญ่จะมีบ้าน ห้าสิบเจ็ด หลัง ใช่ครับเขาซื้อบ้าน ห้าสิบเจ็ด หลัง และทรัพย์สินอีกมากมาย รถสปอร์ตมากมาย แต่เขากลับไม่จ่ายค่าปรับที่สร้างท่าเรือผิดกฎหมาย รวมถึงภาษีย้อนหลังหลายล้านทำให้สุดท้ายทรัพย์สินเขาก็โดนยึดหมด แล้วก็พาสปอร์ตบราซิลของเขาก็ถูกยึดเพราะว่ากลัวหนี แต่เขาก็ดันอยากไปเที่ยวประเทศปารากวัย แต่ไม่มีพาสปอร์ตแล้วทำยังไง ก็เลยทำสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ ใช้พาสปอร์ตปลอมเข้าประเทศ ทั้งที่จริง ๆ แล้วทุกคนคนบราซิลใช้แค่บัตรประชาชนก็สามารถไปได้แล้ว ผลคือเขาก็ถูกจับเพราะว่าใช้พาสปอร์ตปลอมแล้วติดคุกเกือบครึ่งปี ซึ่งเขาก็ยังเก่งฟุตบอลอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นในคุกเขาก็ยังเล่นฟุตบอลครับ ยิงไป สิบเอ็ด ประตูในแมตช์รอบชิงของนักโทษ แล้วก็เป็นตำนานนักฟุตบอลในคุกไปซะงั้น หลังจากโดนยึดทรัพย์สินหมดและไม่มีเงินแล้ว เขาจึงหันไปทำเหรียญคริปโตของตัวเอง Ronaldinho Soccer Coin เหรียญล้มเหลว แล้วก็ทีหลังก็มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับการแชร์ลูกโซ่ในคริปโตหรือว่าแบบ crypto scam เนอะที่โปรเจกต์นี้มีการโกงเงินไปกว่า สองพัน ล้านบาท แต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่อง แต่ว่าหน้าของเขาชื่อของเขามันถูกโปรโมทไปหมดแล้วว่าเป็นเหรียญของเขาอะเนาะก็นั่นแหละในปัจจุบันเขาก็เรียกว่าไม่มีทรัพย์สินไม่มีอะไรเลย มีเงินในบัญชีไม่ถึง สามร้อย พอฟังแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะเพราะเคนก็โตมากับโรนัลดินโญ่คือแบบการเลี้ยงบอลของเขาเนี่ยคือแบบไร้ที่ติคือเก่งมากๆ โชว์ให้เห็นเหมือนกันนะว่าเราจะรวยมากขนาดไหน ถ้าเราไม่ควบคุมการใช้เงินหรือว่าใช้เงินอย่างถูกต้องอ่ะมันก็หมดได้นะครับทุกคนฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครับ